ร่างกายจะดึงไขมันที่สะสมสำหรับคุณแม่หลังคลอด หรือว่าคุณผู้หญิงที่อายุมากขึ้นมีไขมันสะสมมากขึ้นเนี่ย ร่างกายของเราจะดึงมาใช้ตอนไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้คุณแม่ๆไปฟังกันเลยนะคะ จะได้ลดน้ำหนักได้ถูกที่ถูกเวลาค่ะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กนะคะนำความรู้ดีๆค่ะ เรื่องของการลดน้ำหนักสำหรับคุณแม่หลังคลอด หรือคุณผู้หญิงที่อายุมากขึ้นนะคะวันนี้จะมาแนะนำให้ความรู้กับคุณแม่ว่า ร่างกายของเราจะดึงไขมันที่สะสม โดยเฉพาะบริเวณหน้าท้องสะโพกต้นขาเนี่ย มาใช้เมื่อไหร่นะคะ จะสลายไขมันส่วนนั้นเมื่อไหร่ ร่างกายเรานะคะจะสะสมแล้วก็เผาผลาญพลังงานนะคะ ที่อยู่ในร่างกายเนี่ย ทำไปเรื่อยๆสลับกันนะคะ ถ้ากินเข้าไปก็มีการสะสมนะคะ ถ้าไม่กินท้องว่างก็เกิดเอาพลังงานที่สะสมมาใช้นั่นเอง เพราะฉะนั้นหากเราจะต้องการนะคะ สลายไขมันที่สะสมหรือสลายพลังงานที่สะสมในร่างกายของเราเยอะๆ โดยเฉพาะคุณแม่หลังคลอดที่มีปัญหาเรื่องของสะโพกเรื่องของพุงไม่ยุบสักทีเนี่ย เราก็ต้องพยายามที่จะเปลี่ยนไขมันที่สะสมเป็นกล้ามเนื้อนะคะ โดยการควบคุมอาหารแล้วก็การออกกำลังกายนั่นเอง ถ้าเราจะแค่ควบคุมอาหารอย่างเดียวนะคะ เราก็จะไม่มีมวลของกล้ามเนื้อนะ เนื้อเราก็จะเป็นไงเหลวหรือว่าผิวหนังก็จะไม่เต่งตึงก็จะเหี่ยวย่นเพราะว่ามวลกล้ามเนื้อของเรามีน้อยนั่นเอง การกินอาหารพวกรสหวานๆหรือว่าทานแป้งปริมาณมากๆนะคะ สิ่งเหล่านี้จะสะสมไขมันโดยเฉพาะส่วนล่างของร่างกาย หรือว่าตามแรงโน้มถ่วงของโลก เช่นพุง สะโพก ต้นขานะคะ สิ่งนี้จะสะสมพลังงานได้มาก เพราะฉะนั้นร่างกายของคนเรานะคะ จะเผาผลาญพลังงานจากบนลงล่าง สังเกตเลยค่ะ เวลาเราลดน้ำหนักหรือว่าเราลดหุ่นนะคะ จะเห็นว่า เอ๊ะ บางคนทำไมดูผอมจากข้างบน ถูกไหมคะ ต้นแขนดูยุบลง เอ๊ะ แต่ทำไมสะโพกหรือว่าต้นขายังไม่ลงสักทีนะ เพราะร่างกายของเราฉลาดมาก เขาจะเผาผลาญจากส่วนบนแล้วก็ไปส่วนล่าง ไขมันที่สะสมนะคะ บริเวณส่วนบนเนี่ยจะไหลลงตามแรงโน้มถ่วงของโลกหรือว่าตามส่วนล่างนั่นเอง หากเรากินแป้งกินน้ำตาลนะคะ โดยเฉพาะในช่วงตอนเย็นนะ สิ่งเหล่านี้ก็จะแปรเปลี่ยนเป็นไขมันที่สะสม โดยเฉพาะบริเวณพุงแล้วก็ต้นขาของคุณแม่ เพราะฉะนั้นดีที่สุดนะคะ ในช่วงเย็นหลีกเลี่ยงของหวานน้ำหวาน หลีกเลี่ยงการรับประทานแป้งหรือว่าคาร์โบไฮเดรต หรือจะทานแป้งคาร์โบไฮเดรตก็ทานให้น้อยที่สุดนั่นเอง ถ้าเราอดอาหารนะคะ หรือว่าเราออกกำลังกายเนี่ย ร่างกายเราเขาจะเผาผลาญพลังงานส่วนบนก่อนนะคะ คุณแม่ให้จำไว้เลยว่าจะเผาผลาญพลังงานที่สะสมในส่วนบนของร่างกายก่อน ส่วนล่างจะเป็นส่วนสุดท้ายที่ร่างกายจะเผาผลาญพลังงานนั่นเอง คราวนี้การเผาผลาญพลังงานหรือว่าไขมันที่สะสมในร่างกายเนี่ย เขาจะเผาผลาญอย่างไรนะคะ การกินอาหารพวกแป้งหรือว่าน้ำตาลนะ หรือว่ากินไขมันเข้าไปเนี่ย ร่างกายของเรานะคะ จะหยุดการเผาผลาญพลังงานที่มีอยู่ทันที ก็จะมาเผาผลาญพลังงานที่เรากินเข้าไปใหม่ เพราะฉะนั้นถ้าใครนี่มีพลังงานหรือไขมันสะสมเยอะ เมื่อเรากินเข้าไปนะคะ ร่างกายก็จะไม่ดึงพลังงานที่สะสมมาใช้ ยิ่งถ้ากินเยอะเป็นไงคะสะสมมากกว่าเดิมไปอีก เพราะฉะนั้นเราต้องคำนวณการกินให้ดีๆ นี่สำคัญมากนะคะ เพราะปกติบอกแล้วว่าร่างกายเราจะมีทั้งเผาผลาญพลังงาน ทั้ง สะสมพลังงานในตัว หากเราเอาเข้าไปเยอะนะคะ ร่างกายเผาผลาญไม่ไหว ก็แปรเปลี่ยนเป็นการสะสมนั่นเอง แล้วผู้หญิงเรานะคะอายุมากขึ้น มีการออกกำลังกายที่น้อย การสะสมก็จะมากกว่าการเผาผลาญนั่นเอง คราวนี้การออกกำลังกายที่ดีที่สุดนะคะ แนะนำของคุณแม่หลังคลอดหรือคุณผู้หญิงคือ แนะนำช่วงตอนท้องว่างนะคะ จะเป็นการออกกำลังกายที่ดีมากๆนะคะ หรือให้ออกกำลังกายหลังจากที่เรารับประทานอาหารไปแล้วประมาณ 3-4 ชั่วโมง หลังรับประทานอาหารไปแล้วนะคะ ไม่ควรที่จะรับประทานพวกแป้งหรือว่าน้ำตาลยิ่งจะดีมาก โดยเฉพาะใครที่ชอบออกกำลังกายในช่วงเย็นนะคะ ถ้า คุณแม่ออกกำลังกายไปแล้วเนี่ย ไม่แนะนำให้ทานแป้งหรือว่าน้ำตาลนะ หรือใครที่สะดวกออกกำลังกายตอนเช้าก็ออกกำลังกายตอนท้องว่างๆ ร่างกายเราจะดึงนะคะ ไขมันที่สะสมหรือพลังงานที่สะสมเนี่ยมาใช้ทำให้คุณแม่น้ำหนักลดที่รวดเร็วหรือว่าสัดส่วนที่ลงเร็วดีมาก การดึงไขมันมาใช้นะคะให้เป็นพลังงานเนี่ยก็คือการออกกำลังกายนะคะ ก็คือการสร้างมวลกล้ามเนื้อ การสร้างมวลกระดูกนั่นเอง การออกกำลังกายที่ดีก็คือการเล่น weight training หรือว่าการออกกำลังกายที่มีแรงต้านนะคะ จะช่วยการสร้างมวลกล้ามเนื้อ จะใช้พลังงานที่สะสมนะคะ ดึงออกมาใช้เยอะ หรือสลับกับการออกกำลังกายแบบ cardio ก็ได้ การออกกำลังกายแบบ cardio ก็คือเป็นไงกระตุ้นให้ปอดหัวใจนะคะ ระบบไหลเวียนเลือดของเราแข็งแรงนั่นเอง ถ้าเราออกกำลังกายได้สลับกันนะคะสองอย่างเนี้ยทั้ง cardio ทั้ง weight นะคะอาจจะคนวันเดียวกันหรือคนละวันก็ได้ ถ้าเราไม่มีเวลานะคะ วันนี้อาจจะ weight training แค่ 10 นาที พรุ่งนี้อาจจะ cardio 10 นาทีแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าได้ทั้งสองอย่างเนี้ยจะดีมาก อันนึงคือสร้างเตาเผาให้แข็งแรงนะคะ อีกอันนึงก็คือนำเตาเผาแข็งแรงดีแล้วก็นำพลังงานหรือไขมันสะสมไปใช้นั่นเอง ถ้าคุณแม่ทำควบคู่กับการทำ IF นะคะ หรือว่าการ intermittent fasting เนี่ยก็คือการอดอาหาร ถ้าอดได้ประมาณ 14 ถึง 16 ชั่วโมงเนี่ยจะดีมากๆนะ ช่วงที่อดก็ดื่มน้ำเปล่าได้ ดื่มชากาแฟที่ไม่ใส่น้ำตาลที่ไม่ใส่นมได้ แต่คุณแม่ท่านไหนที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะ ก็ไม่ได้นำทานชากาแฟนะคะ เพราะว่ามีคาเฟอีนนั่นเองเนาะ ถ้าเราควบคุมปริมาณทำ IF ได้ควบคู่กับการออกกำลังกายแบบ cardio สลับกับ weight เนี่ยดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ การกินอาหารสำคัญนะคะ ควรกินโปรตีนให้เพียงพอกับร่างกายเพื่อที่จะมาสร้างมวลกล้ามเนื้อ นะให้ดีจะได้มีเตาเผาที่แข็งแรง กินอาหารธรรมชาติตามฤดูกาลนะคะ หลีกเลี่ยงการทานแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตที่เยอะๆ ดีที่สุดก็เลี่ยงนะคะ งดพวกน้ำหวานของหวานไปเลยจะดีมากนะคะ นี่คือเป็นการเผาผลาญนะคะ ที่เราต้องรู้ขั้นตอนนะสำคัญที่สุดคือเราต้องรู้แล้วแหละว่าร่างกายเราเนี่ยอยู่ปกติเนี่ยมีการเผาผลาญนะคะ แล้วก็มีการสะสมไขมัน หรือว่าพลังงานเนี่ยควบคู่กันไป เพียงแต่ว่าถ้าเราทำอะไรที่มากกว่า นะเช่นถ้าเราเผาผลาญได้มากกว่าร่างกายเราก็จะมีน้ำหนักหรือสัดส่วนที่ลดลง แต่ถ้าเรากินมากกว่านะคะก็จะสะสมมากกว่านั่นเองนะก็ไม่ balance กันนะคะตรงมาตรงไปเนาะเพราะฉะนั้นถ้าช่วงที่เราควบคุมน้ำหนักลดหุ่นลดพุงลดต้นขาเนี่ยเราจะต้องให้เผาผลาญพลังงานมากกว่า คือควบคุมการกินกินโปรตีนให้เพียงพอ ลดแป้งข้าวคาร์โบไฮเดรตลงงดน้ำหวานของหวานนะคะควบคู่กับการออกกำลังกายจะเปลี่ยนเป็นไขมันที่สะสมเป็นมวลกล้ามเนื้อนั่นเอง ถ้าเรามีความรู้แล้วนะคะ รับรองคุณแม่ปฏิบัติได้ถูกต้องน้ำหนักลดสัดส่วนลด คุณแม่มีหุ่นดีแน่นอนนะคะ โดยที่ไม่ต้องพึ่งยาหรือว่าพึ่งผลิตภัณฑ์อาหารเสริมใดๆทั้งสิ้น นี่คือความรู้ที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่หลังคลอดหรือคุณผู้หญิงนะคะ เพราะผู้หญิงเรามีฮอร์โมนเข้ามาเกี่ยวข้อง จึงต้องใส่ใจในการลดน้ำหนัก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งกันได้เลย เมื่อมีคลิปดีๆ เราจะได้เจอกัน พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ